พร้อมจะปล่อยเรือธงสุดแรง Nubia Z80 Ultra มาพร้อม Snapdragon 8 Elite Gen 5 และแบต 7200 mAh ที่จะเปลี่ยนโลกสมาร์ทโฟนไหม Nubia ยักษ์ใหญ่จากจีนเพิ่งเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ Z80 Ultra ที่มาพร้อมสเปคที่น่าตื่นเต้น ด้วยชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 ตัวล่าสุดจาก Qualcomm ที่มอบประสิทธิภาพสูงสุดในการประมวลผลกราฟิกและ AI ร่วมกับหน้าจอ AMOLED 144Hz ที่ลื่นไหลและกล้องใต้จอที่ทำให้หน้าจอดูเต็มตาไร้รอยบาดแต่ คุณคิดว่าสมาร์ทโฟนนี้จะสามารถคว้าใจนักเกมและนักถ่ายภาพได้จริงหรือไม่ และนี่คือจุดที่คนใช้งานส่วนใหญ่อาจพลาดไป Z80 Ultra ยังมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 7200 mAh ที่รองรับการชาร์จเร็วทั้งแบบมีสาย 90W และไร้สาย 80W ทำให้คุณสามารถใช้งานได้ตลอดวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเลย นอกจากนี้ยังมีกล้องหลังระดับโปรที่เทียบเท่าเลนส์ 35mm ร่วมกับชุดถ่ายภาพเสริมที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังถือกล้องจริง ๆ แต่คุณรู้ไหมว่า Nubia ยังมีแผนเปิดตัวเวอร์ชัน global ในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งหมายความว่าสมาร์ทโฟนนี้จะมาถึงมือผู้บริโภคทั่วโลกเร็วๆนี้ ด้วยราคาเริ่มต้น 4,999 หยวน ประมาณ 23,000 บาท และมีรุ่นพิเศษ Starry Sky Edition ที่ได้แรงบันดาลใจจากภาพวาด Starry Night ของวินเซนต์แวนโกทำให้ Z80 Ultra ดูหรูหราและสวยงามอย่างมาก คุณคิดว่า Nubia Z80 Ultra จะสามารถแข่งขันกับสมาร์ทโฟนเรือธงอื่น ๆ ได้หรือไม่ กับสเปคที่ครบครันทั้งชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 กล้องระดับโปรหน้าจอ AMOLED 144Hz และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 7200 mAh Z80 Ultra ดูเหมาะสำหรับทั้งสายเกมและสายถ่ายภาพที่มองหาสมาร์ทโฟนที่แรงและหรูครบในเครื่องเดียวแต่ คุณคิดว่ามีจุดด้อยอะไรบ้างที่ Nubia ควรปรับปรุงในรุ่นต่อๆไป ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้เลย